นุกพาทุกคนมาบุกถ้ำเสือ ทุกคนดูอยู่ในนั้นดิ เนี่ยเห็นปะเสือไซส์ใหญ่สุดจริงๆที่เป็นผู้ชายอะ ชอบหุ่นเท่านุกเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อย่ามองแบบนั้น หนูจะรอใช่ไหมคะทุกคน
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาบุกถ้ำเสือ บอกว่าที่นี่นะคะ มีเสือเยอะและมีให้เล่นกับเสือมีกิจกรรมกับเสือมีความน่าเกรงขามภารกิจของเราวันนี้ก็คือถ่ายรูปกับเสือด้วยใจที่มาดมั่นแน่วแน่กล้าแกร่งเหนือใคร สีม่วงอะไรวะเนี่ย คือวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเราจะกล้าถ่ายรูปกับเสือไหมเพราะว่าเขามาที่นี่กันเขาก็จะมาถ่ายรูปกับเสือแต่หนูก็กลัวเหมือนกันเพราะนุกว่าน้องน่าจะดุดันไม่เกรงใจใครคือรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเรายังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอ้ย เสือตัวใหญ่มากโอ้ my god ทุกคน นู่นด้วยอ่ะ จะกล้าถ่ายจริงๆเหรอไอ้นุก ดูดิ โอ้ my god ทุกคนเสือ ตัวใหญ่มากโอ้ยโอ้ย น่ากลัว เราได้ตั๋วที่ถ่ายภาพโดยที่เรานะคะเราเอาช่างภาพด้วยนะก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าป่ะถ้าเอาช่างภาพด้วยถ่ายให้ข้างในสามารถเลือกเสือได้เสือเนี่ยมีเล็กกลางใหญ่แต่แล้วแต่เราเลยสามร้อยเท่ากันหมดแล้วก็ถ้าจ้างช่างก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเออแต่ถ้าสมมติว่าเข้าไปคนเดียวก็คือเก้าสิบเก้าบาททุกคนแต่คือสู้สู้สู้พูดอ่าไม่รู้เรื่องแล้วคือเสือตัวใหญ่มากทุกคนนุกกลัวเอาจริงอะนุกกลัวมากแต่เขาบอกว่าที่เนี่ย train train เสือมาแล้วเสือรักคน ก็รอดูเนาะ แต่ตอนนั้นฉันกลัวมากเราหมดไปทั้งหมดนะคะประมาณพันหนึ่งร้อยบาทนะ หนูจะรอใช่ไหมคะทุกคน หนูจะรอใช่ไหมเราเลือกเราแล้วแล้วประเด็นนะทุกคนเราไม่ได้เลือกเสือตัวเล็กน้องน่ารักปุ๊กปิ๊กนะเราเลือกเสือตัวใหญ่ เราเลือกตัวใหญ่ไปเลยจ้าทุกคนดูอยู่ในนั้นดิ เนี่ยเห็นป่ะอยู่ในกรงอีกอะโอ้ my god นี่มันดงเสืออุ้ยมันตัวใหญ่มากอะ เอาจริงนุกกล้าถ่ายเหรอนุกถามตัวเองอยู่เนี่ย ทุกคนเราได้คิวเข้าไปถ่ายรูปกับเสือแล้ว เสือ นิ่งมากเลยอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะมันขย้ำทำไงอะ เขาไม่หันมาเลยเหรอ หันมาหันมาหน่อยดิ พี่เสือ ก่อนเคยเป็นเสือ แต่ตอนนี้เจอเสือแล้วกลายเป็นหมา กลัว อุ้ยคนดูน่ารักเนาะ อุ้ย อุ้ย เรากลัว โอ้ย โอ้ย อุ้ย
ก็จะหาจากทางด้านหลังนะคะ
ค่ะ
อย่ายืนข้างหน้าน้องหรือข้างๆจับด้านหลังอย่างเดียวจับหางอะไรได้หมดเลยน้องไม่ห่วงหางแล้วก็ให้ระวังเชือกไฟฟ้าข้างในอะค่ะมันจะเป็นเชือกสีขาวๆมันจะเป็นเชือกไฟฟ้าให้ระวังด้วยค่ะจะอยู่รอบๆต้นไม้กับรอบๆกรง
อืม อ่า หลังจากที่พี่เขามาให้คำอธิบายเมื่อกี้ที่นุกบอกใช่ปะ เอาตรงตอนนี้นุกกลัวกว่าเดิมแล้วเพราะเขาบอกว่าเสือไซส์ใหญ่สุดจริงๆที่เป็นผู้ชายอะ ชอบหุ่นเท่านุกเลยอุ้ยเสือปิง คือเขาบอกว่าชอบคนตัวเล็ก เป็น feel แบบว่าเสือชอบคนตัวเล็ก ถ้าเจอคนตัวเล็กจะจ้องเลย ถ้าตัวใหญ่เกินไปมันจะจ้องจ้องตัวเล็กอะเอาง่ายแล้วนุกตัวเล็กเกินเสือเกินไป เขาถามว่านุกอายุสิบห้าหรือเปล่า หนักแล้วไปสิบห้าแล้วไปเวสิบห้าก็เลยนุกก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็นถ่ายกับเสือผู้หญิงแทนนะคะ เพราะว่าน่าจะปลอดภัยกว่า เขาบอกว่าถ้าเสือตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอะคือไม่ปลอดภัยเลยตัวนุกเล็กเขาพร้อมจะขย้ำมาทุกคน เข้ามาแล้ว
ไม่
ไม่ให้ไม่ให้ถ่ายวิดีโอพี่
อ๋อได้ได้ค่ะถ่ายวิดีโอได้แต่ว่าอ่าถ่ายอ่าเขาเรียกว่าไงวิดีโอคอลไม่ได้
ถ่ายวิดีโอได้ใช่ปะ เปิดแฟลช อ๋อทำไมอ่ะ เสือรู้ด้วย
อ๋อคือ
ไม่ไม่ใช่ค่ะเพราะลูกค้าจะสนใจ
อ๋ออ๋อ
เวลาวิดีโอคอลแล้วก็ไม่ได้ระวังน้องเขาอาจจะแบบสนใจเรามากกว่าที่เราสนใจคนในคอก็ได้
โอเค เฮ้ยโหพูดแล้วกลัวอีกแล้วอะพี่ เคยมีเคยมีคนมาแล้วแบบไอ้ เฮ้ย เฮ้ยเขาเก่งกันทั้งหมดเลยวะเนี่ย
ตัวเดี๋ยวเรากัดทุกตัวครับ
โอ้ไปได้เลยเหรอ แล้วหนูต้องอยู่กับใครอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ ต้องอยู่กับใครอ่ะ อย่ามองแบบนั้น
แม่มันสนใจข้างนอกครับ
นี่ โอ๊ย น้องนิ่งมาก อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สามขวบ
สามขวบ
ไหนเป็นผู้หญิง
อ๋อ ผู้หญิงด้วย อืม
ผู้ชายจะตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง
อ๋อ
ผู้หญิงมันจะ active กว่าผู้ชายจะ
อ่า โอเค ทุกคนหลังจากเมื่อกี้นะคะ หนูเข้าไปในถ่ายรูปมานะ คือทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากแล้วหนูก็กลัวมากเลยอะคือเกร็งไปหมดเลยเว้ย เพราะว่าแบบน้องนิ่งมาก น้องมีความแบบรำคาญนิดๆด้วย จังหวะที่แบบเขี่ยไม้ด้านหน้า คือไม่ห้ามเข้าข้างหน้าเด็ดขาดนะ ถ้ามาต้องอยู่แต่ข้างหลังอะไรเงี้ย แล้วเราถ่ายใช่ไหมเกร็งไปหมดเลยกลัวมาก คือน้องแค่สามขวบแต่ตัวใหญ่กว่าหนูประมาณแบบสิบเท่าแล้วน้องนะ ชื่อเหมือนแม่หนูเลย ตัวแรกอะตัวที่สองชื่อมะปางมะปางจะหน้าแบบบื้อๆหน่อยไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรเงี้ย เราก็เลยรีบถ่ายรีบออกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะถึงตาที่เราเนี่ยจะไปนั่งรถแล้วแบบใกล้เสือมากทุกคน คือเนี่ยเสือจะเดินอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมวะคือเสือจะเดินอยู่ข้างๆทางแล้วเราขับรถผ่านคือจะใกล้มากๆทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาขึ้นรถแล้วนะคะกำลังจะไปดูเสือทุกคน ดูอยู่นู่น ทุกคนนี่นี่ดูดิมันสู้เฮ้ย ไม่ต้องมาใกล้มาก ทุกคน เรากำลังจะเข้าอีกด่านหนึ่งแล้วอะดูประตูดิ คนดูมันเล็งมาดิ ถ่ายอะไรกัน โหแล้วดูบรรยากาศข้างในคือเงียบมากอะ ถ้าแบบหลุดมาอยู่นี่คนเดียวทำไง โอ้โห เอาซะสมเลย
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไปชมมาแล้วคือแบบบรรยากาศคือมันเหมือนอยู่ในจุลศิกอะทุกคน คือถ้าเสือหลุดมาคือยังไง ฉันจะต้องทำยังไงต่อ ทุกคนก็วันนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของหนูครั้งแรกที่แบบตื่นเต้นสนุกแล้วก็แบบหวาดเสียวมากเลยทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะแต่แบบนุกรู้สึกว่านุกอยากมาเองเพราะว่าตั้งแต่หนูโตมา ยี่สิบสอง ปีหนูไม่เคยเจอเสือเลยหมายถึงว่าไปเล่นกับเสืออย่างเงี้ยไปนอนใกล้ๆเสืออะไรเงี้ยเออเรียกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นท้าทายแบบ ความรู้สึกตัวเองดีอย่างเงี้ยเก่งประมาดีอะไรเงี้ยหลายความรู้สึกเหลือเกินเนาะเออนั่นแหละค่ะ ก็ใครอยากมานะคะ เดี๋ยวหนูทิ้งพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ นุกฝากกดไลค์กด subscribe และก็กด Super Thanks ให้นุกด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านุกจะพาไปที่ไหนเราติดตามเลยค่ะ บ๊ายบาย